เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ยวันนี้ขอนำเสนอทำไมเดือนกุมภาถึงมี ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า วัน และไม่เท่ากับเดือนอื่นๆนั่นเอง วันนี้จะพาไปดูนะ เพราะกุมภาพันธ์เนี่ย เป็นเดือนที่แปลกประหลาดมากๆ มีจำนวนวันแค่ ยี่สิบแปด หรือว่า ยี่สิบเก้า วันเท่านั้น โดยปกติจะเป็น ยี่สิบแปด วัน แต่ ยี่สิบเก้า วันเนี่ยจะ สี่ ปีมีครั้งหนึ่ง โดยที่มาของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมาจากจูเลียสซีซ่าแห่งโรมัน เมื่อนาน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 มาแล้ว เมื่อ สี่สิบหก ปีก่อนคริสตกาลนู้น โดยซีซ่าเนี่ยเป็นคนแรกที่ริเริ่มใช้ปฏิทินจูเลียน ซึ่งทำการปรับเปลี่ยนจำนวนเดือนสมัย โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยชาวโรมันใช้ปฏิทินโรมันกันมา ซึ่งหนึ่งปีปฏิทินเนี่ยมี สิบ เดือนก็คือ สามร้อยสี่ วัน คือ Martius Aprilis Maius Junius Quintilis และก็รวมไปถึง October November December เทียบก็คือมีนาคมถึงธันวาคมของปัจจุบันนั่นเองนั่นแหละ และในบางปีก็จะมีการทดเดือนพิเศษเข้ามา เพื่อให้มวลใกล้เคียงตามสุริยคตินั่นเอง โดยจูเลียสซีซ่าเนี่ยได้เห็นว่าปฏิทินแบบเดิม ซึ่งนับเดือนตามข้างขึ้นข้างแรม มันไม่มีความเหมาะสม และก็ได้เพิ่มเดือนเข้าไปอีกสองเดือนคือ เดือนมกราคมและกุมภาพันธ์ ให้แต่ละเดือนเนี่ยที่มีจำนวน สามสิบ และก็ สามสิบเอ็ด วันคละกันไป เว้นแต่กุมภาพันธ์ที่มี ยี่สิบเก้า วัน แต่ก็ยกเว้นในปีอธิกสุรทินที่จะมี สามร้อยหกสิบหก วัน ก็จะให้เดือนกุมภาพันธ์มี สามสิบ วันได้ นอกจากนี้เนี่ยซีซ่ายังได้เปลี่ยนชื่อเดือนควินทิริสเป็นเดือนเกิดของตนเป็น July ตามชื่อของตัวเองอีกด้วย หลังจากที่จูเลียสซีซ่าเนี่ยได้กำหนดให้หนึ่งปีมีสิบสองเดือน พร้อมกับเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ วันสลับกันไป ปฏิทินจูเลียนเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนใช้สืบทอดกันมาเรื่อยมา จนถึงยุคของออกัสตุสซีซ่าลูกบุญธรรมของจูเลียสซีซ่าก็ได้เป็นกษัตริย์ตอนนี้ครับปฏิทินจูเลียนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งโดยพระเจ้าออกัสตุนได้อยากมีเดือนเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเองบ้าง จึงได้เปลี่ยนชื่อเซปทิริสให้เป็นเดือนออกัสซะอย่างนั้นเท่านั้นยังไม่พอครับ และก็เห็นว่าเดือนที่มี สามสิบ วันเนี่ยมีการจะเปลี่ยนวันเป็นเลขคู่ ถือว่าเป็นโชคร้าย จึงไปดึงวันจากเดือนเกิดใหม่อย่างกุมภาพันธ์มาใส่ ทำให้สิงหาคมเนี่ยมี สามสิบเอ็ด วัน และเดือนกุมภาพันธ์เหลืออยู่แค่ ยี่สิบแปด วัน และก็กลายเป็น ยี่สิบเก้า วันในปีอธิกสุรทิน อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับผม และก็สาเหตุว่าทำไมต้องรอ สี่ ปีถึงจะมี ยี่สิบเก้า วันเนี่ย ก็เพราะว่ากุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวนี้มี ยี่สิบแปด วันบ้าง ยี่สิบเก้า วันบ้าง เพราะว่าปฏิทินจูเลียนเนี่ยได้อ้างอิงการนับวันตามระบบของสุริยคติ หรือว่าดูจากตำแหน่งดวงอาทิตย์เป็นหลัก และก่อนคำนวณปฏิทินนี้ ชาวโรมันผู้ซึ่งเป็นคนพวกแรกที่ใช้การคำนวณปฏิทินนี้ขึ้นมาใช้อย่างเป็นระบบได้พบว่าโลกเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งหมด สามร้ ร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน ก็นับเป็น หนึ่ง ปี โดยในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ใช้ปฏิทินรอบ หนึ่ง ปี มี สามร้อยหกสิบห้า วัน กับเศษอีก ศูนย์จุดสองห้า วัน ก็ดูแปลกๆ จึงได้แก้ไขปัญหาว่าเดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วันไปเรื่อยๆ จนครบ สี่ ครั้งเมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่าได้ ศูนย์จุดสองห้า วัน เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ รอบ กลายเป็น หนึ่ง วันเต็มพอดี และก็ได้เดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้นมี ยี่สิบเก้า วัน เพราะว่าเป็นเศษนั่นเองนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวว่าทำไมเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีวันที่แปลกกว่าเดือนอื่นๆ ปกติจะมี สามสิบ วันบ้าง สามสิบเอ็ด วันบ้าง แต่กุมภาพันธ์นั้นมี ยี่สิบแปด วัน และก็ สี่ ปีครั้งหนึ่ง มี ยี่สิบเก้า วัน วันนี้เฮ้ยเรื่องจริงนะเว้ย ได้ไขข้อสงสัยข้อนี้แล้ว คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe กดติดกระดิ่ง ให้กับช่องของเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ย แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดี